Supreme Update สนับสนุนโดย สวัสดีครับเหล่าสาวกสุพรีมชลบุรีอีเทคกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Supreme Update เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสุพรีมชลบุรีอีเทคมีคิวลงสนามนัดที่ 2 ในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกพบกับ 3BB นครนนท์ซึ่งได้กลับมาเล่นณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรีเป็นครั้งแรก หลังจากนัดเปิดสนามบุกไปพ่ายนครราชสีมา VC มาแบบน่าเสียดาย 1-3 เซต ก่อนเข้าสู่ช่วงของการแข่งขัน บรรยากาศหน้าสนามค่อนข้างจะคึกคักเป็นพิเศษ บรรดาแฟนคลับต่างพากันมารอให้กำลังใจทีมรักกันอย่างล้นหลาม รวมทั้งกระแสตอบรับแคมเปญพิเศษ Member Shirt ยังถือว่าค่อนข้างน่าพอใจ ทั้งที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพียงไม่กี่วันเท่านั้น การพบกับ 3BB นครนนท์เป็นเกมที่สำคัญและมีความหมายมาก เพราะว่าสุพรีมตั้งเป้าที่จะเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลมาครองให้ได้ โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชคนเก่งได้วางแผนติวเข้มลูกทีมทุกคนอย่างละเอียด เพื่อวางแท็กติกและกลยุทธ์ทั้งรับและรุกในการลงไปดวลกับผู้มาเยือนจากนนทบุรี ผลการแข่งขันออกมาน่าประทับใจ สุพรีมชลบุรีอีเทคสามารถไล่ถล่มเอาชนะ 3BB นครนนท์ไปอย่างขาดลอย 3-0 เซตและคว้า 3 คะแนนเต็มมาครองได้สำเร็จ เกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับสาวสวยจากเมืองมะกันแอชลีย์เฟรเซอร์ที่ระเบิดฟอร์มเก่งทำคะแนนให้กับสุพรีมได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจนคว้าตำแหน่ง Best Scorer กลับไปนอนกอดที่บ้าน ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆ ต่างก็ไม่มีใครยอมน้อยหน้าใคร สามารถทำผลงานได้อย่างน่าพอใจทุกคน ไล่ตั้งแต่ตัวรับอิสระ ตัวเซต จนไปถึงตัวตบ รวมทั้งผู้เล่นสำรองที่ได้รับโอกาสลงสนามล้วนแล้วแต่ทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างไม่มีข้อบกพร่อง
ก็เกมสำหรับนี้ก็ นักกีฬา นะก็ดีใจนะครับที่ผลออกมาชนะนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีข้อผิดพลาดนะครับในเรื่องของการให้บอลของตัวเซตเราต้องกลับไปแก้ไขตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็เพิ่มในเรื่องของการ defense การ defense เพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งรับเสิร์ฟเราวันนี้เรารับได้ดีนะครับแล้วเสิร์ฟวันนี้เราก็เสิร์ฟได้ดีนะโดยเฉพาะแอชลีย์นะครับเสิร์ฟได้ดี แล้วก็เป็น point ได้หลาย point นะทำให้เราสามารถชนะทีมเขาได้นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องรักษานะครับในเรื่องของการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อม การโภชนาการการกินนะครับ แล้วก็สมรรถภาพเราต้อง maintenance เอาไว้ในเรื่องของร่างกายนะครับของนักกีฬาทุกคนคงปล่อยไม่ได้ เพราะว่าแมตช์ที่เราจะแข่งเนี่ยมันอีกยาวนะครับ เราไม่ได้แข่งแมตช์แค่10 วัน มันแข่งต้องอีก 2-3 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้อง maintenance นักกีฬาไว้นะครับ แล้วก็ลดข้อผิดพลาดแล้วลด การบาดเจ็บตรงนี้ให้ได้นะครับ คิดว่าในแมตช์ต่อไปก็มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ากำลังใจเรามาแล้วในแมตช์แรกที่วันนี้เราชนะ นะครับ ก็คิดว่า ตรงนี้ขอให้ แฟนคลับนะครับ แฟนคลับของสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับ มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ เหมือนกับสนามอื่นนะครับ เหมือนกับสนามอื่น คิดว่าถ้าเรามาเชียร์เยอะๆนักกีฬาจะมีกำลังใจสู้กับทีมไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับผม
ค่ะก็ดีใจนะคะที่วันนี้ฟอร์มตัวหนูเองแบบกลับมาเหมือนเดิมแล้ว อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ดีกว่าแมตช์ที่ผ่านมาค่ะ ก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้ถึงเราจะแพ้ แต่ก็ยังอยู่ในวันที่เราชนะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมมาติดตามมาเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ เพราะว่ายังมีแมตช์ที่สำคัญอีกหลายแมตช์ค่ะ ก็มาเชียร์กันเยอะๆนะคะ
สำหรับการแข่งขันสัปดาห์ที่ 3 สุพรีมชลบุรีอีเทคจะได้เล่นที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรีเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน รับการมาเยือนของทีมน้องใหม่ เทศบาลเมืองแม่โจ้ คอสโมเชียงราย VC ที่นำทัพโดยป้าต๋อย พัชรีแสงเมือง อดีตหัวเสาทีมชาติไทย ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 24 ตุลาคม เวลา 18:30 น.รวมทั้งยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport 7 อย่าลืมกันนะครับกับแคมเปญ Member Shirt เพียงสวมเสื้อแข่งของ Supreme ชลบุรี e-Tech ไม่ว่าจะเป็นแบบใดสีใดก็ตามมาเชียร์ที่สนามแข่งขัน รับส่วนลดตั๋วเข้าชมไปเลย 20 บาททันที แล้วกลับมาพบกับ Supreme Update ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดี Supreme Update สนับสนุนโดย